ฉันหิว ฉันหนาว ฉันทรมานเหลือเกิน
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ นี่อาจจะเป็นเสียงของโกยองที่คร่ำครวญด้วยความทุกข์ทรมาน โกยองเป็นหนึ่งในตำนานผีพื้นบ้านของเกาหลีที่เล่าขานกันมาต่อๆกันในแง่ของความลึกลับและความน่ากลัว โดยคำว่าโกยองมักใช้เพื่อเรียกวิญญาณที่ไม่ได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์ทรมานในชีวิต ซึ่งอาจเกิดจากความตายที่ไม่สมเหตุสมผล หรือความแค้นที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจ ลักษณะของโกยอง สถานที่ที่ไปสิงสถิต โกยองมักจะสิงอยู่ในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับความตายของพวกเขา อย่างเช่น บ้านร้าง หลุมศพ หรือว่าสถานที่ที่เคยเกิดเหตุการณ์น่าสลด หากมีการก่อสร้างหรือเปลี่ยนแปลงสถานที่เหล่านี้โดยไม่เคารพ วิญญาณโกยองจะออกมาหลอกหลอนผู้คน รูปลักษณ์ของโกยอง ในเรื่องเล่ามีหลายเวอร์ชัน โกยองมักปรากฏในสภาพที่ยังคงมีร่องรอยของการตาย เช่น บาดแผลหรือสภาพที่น่าสยดสยอง บางครั้งอาจปรากฏในชุดที่พวกเขาเสียชีวิตก็ได้ โกยองมักจะหลอกหลอนผู้คนเพื่อสื่อสารถึงความคับแค้นใจ บางครั้งพวกเขาอาจก่อความวุ่นวายเพื่อเรียกร้องให้มีการแก้ไขสิ่งที่ผิด หรืออาจต้องการให้ทำพิธีปลดปล่อยพวกเขา โกยองมักเกิดจากความตายที่ไม่เป็นธรรมชาติ เช่น อาจจะถูกฆาตกรรมหรือว่าฆ่าตัวตาย หรือการถูกกดขี่ในชีวิต อย่างเช่น ชาวบ้านที่ถูกรังแกโดยเจ้าของ หรือผู้หญิงที่ถูกกดขี่ ในวัฒนธรรมเกาหลีการทำพิธีกรรมหลังความตายมีความสำคัญมาก หากวิญญาณไม่ได้รับการส่งต่ออย่างเหมาะสม เช่น การฝังศพผิดที่หรือไม่มีการเซ่นไหว้ วิญญาณอาจกลายเป็นโกยองเพื่อเรียกร้องการแก้ไข ในตำนานพื้นบ้าน เรื่องเล่าเกี่ยวกับโกยองมักใช้เป็นคำเตือนให้ผู้คนเคารพถึงธรรมเนียมประเพณี เช่น ไม่ไปบุกรุกสุสานหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีเรื่องเล่าหนึ่งเกี่ยวกับชายที่ขุดหลุมศพของครอบครัวมหาเศรษฐีเพื่อหาสมบัติ แต่ก็กลับถูกวิญญาณโกยองหลอกหลอนจนเสียสติ ในวัฒนธรรมป๊อป โกยองมักปรากฏในภาพยนตร์และละครเกาหลี เช่นเป็นผีที่คอยหลอกหลอนตัวละครเพื่อเปิดเผยความลับที่ถูกปิดบัง และในบางเรื่องโกยองยังแสดงให้เห็นถึงความอาฆาตที่มุ่งร้ายจนกลายเป็นปีศาจ หรืออีแร้งยอง ซึ่งเป็นวิญญาณที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น วิธีในการปลดปล่อยโกยอง จะใช้พิธีกรรมทางไสยศาสตร์ โดยใช้มูดัง หรือหมอผีเกาหลี เพื่อทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณ ด้วยการเซ่นไหว้หรืออัญเชิญวิญญาณให้ออกจากสถานที่นั้นๆ การชดใช้ความผิด หากโกยองเกิดจากความคับแค้น การแก้ไขสิ่งที่ผิด เช่น การคืนความยุติธรรม หรือการจัดพิธีศพที่สมเกียรติจะช่วยปลดปล่อยพวกเขาได้ ตำนานโกยอง สะท้อนถึงความเชื่อในวัฒนธรรมเกาหลี ที่ให้ความสำคัญกับความยุติธรรมหลังความตาย และการให้เกียรติวิญญาณผู้ล่วงลับ นับว่าเป็นตำนานที่ทรงพลังทั้งในแง่สยองขวัญและก็แง่ศีลธรรมด้วย